สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ Cover Life Talk โดยกับผมรัชฏะ สมรทินกร วันนี้ก็มาพบกับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับรวมทั้งคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางเว็บเพจเว็บไซต์ หรือจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตก็ตามนะครับก็ถือว่า สถานีของเราครับสถานี P5TV ครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้คุณนั้นได้สัมผัสกับเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ครับช่วงบ่ายๆนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงจะหยุดพักผ่อนทุกวันเสาร์อาทิตย์กับที่นี่ครับบ่ายโมงตรงถึงบ่ายสองครับเรื่องราวดีๆที่เราหยิบมาฝากและก็สำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะทราบจากข่าวทั่วๆไปอย่างมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยนะครับที่กำลังประสบปัญหาเรื่องอุทกภัย และแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเราจะมาให้กำลังใจกันคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับอยากจะให้กำลังใจ ครอบครัวของคุณเองหรือ พี่น้องหรือเพื่อนหรือคนที่เราคิดถึงหรือรักเป็นพิเศษนะครับอยากให้กำลังใจในขณะที่เขากำลังประสบปัญหาอุทกภัยในตอนนี้นะครับก็ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส มาได้ครับที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สักครู่กลับมาครับ
เสียแรงที่ปรารถนา รักเธอปานว่ามัชชาสวัสดวารี
เมื่อชามีอาจนายนี้หมายปองวารีเพราะยึดเป็นที่ ฝากกาย
พี่จะลักดูดเดือนลักดาว
ข้างเรมวับวา เอกเดือนกลับเลือนหาย
พี่จะลักพักดีไม่นายเหมือนเมฆพักดีพระพายยอมมาลายเพราะแรงพัดพา
น้องไม่เชื่อคิดดูน่าเบื่อราเมฆไม่เคยสัญญาอยู่บนนภาเพียงแห่งเดี ยว
ลิ้นลมช่างคมนักหนา สรรคำเจรจาน้ำคำคมกว่าคมเขียว
ลิ้นลมใช่คมยางเขียวลิ้นเดียว ใจเดียวรักเดียวใช่เขียวเกี่ยวใคร
เกี่ยวเข้าแล้วที่ใจนะเออ
โท ษใครมัวเพลอเลอ ถึงเจอเกี่ยวดวงใจ
โทษพี่เพอละเมอเมื่อไหร รักเจ้ารักจริงสิ่งใจตรองหรือไทยคิดดูสักครา
น้องไม่เชื่อคิดดูน่าเบื่อรา คำผู้ชายเพ้อมาเช่นลมพัดพาไม่ผิดเลย
ลิ้นลมช่างคมนักหนา สรรคำเจรจาน้ำคำคมกว่าคมเขียว
ลิ้นลมใช่คมยางเขียวลิ้นเดียวใจเดียวรักเดียวใช่เขียวเกี่ยวใคร
เกี่ยวเข้าแล้วที่ใจนะเออ้
โอ ใครมัวเพ้อเลอ ถึงเจอเกี่ยวดวงใจ
โทษพี่เพอละเมอเมื่อไหร รักเจ้ารักจริงสิ่งใจตรองหรือไทยคิดดูสักครา
น้องไม่เชื่อคิดดูน่าเบื่อราเมฆไม่ ยาอยู่บนหน้าผาเพียงแห่งเดียว
ขอบคุณมากครับ แฟนคลับลมวันนี้
สถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี่ พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ ครับก็กลับมาพูดคุยกันนะครับกับเรื่องราววันนี้ครับใครที่อยากจะส่งความรู้สึกดีๆนะครับผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ของเรา อยากจะถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ พี่น้องหรือทางบ้านนะครับก็ส่งข้อความมาได้ครับที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หรือใครที่อยากจะโทรศัพท์มาพูดคุยกับเรานะครับในชั่วโมงนี้ครับเราก็เปิดสายคุยกันสำหรับใครที่อยากจะ บอกกล่าวหรือแจ้งหน่วยงานที่อยากจะให้ความช่วยเหลือนะครับหรือขอความช่วยเหลือก็ตาม ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ ครับสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยในตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายพื้นที่ในตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะ ทุกข์ยากนะครับทุกข์ยากอย่างมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกินการอยู่การใช้ชีวิตการ ชำระล้างร่างกายการ ขับถ่ายต่างๆค่อนข้างจะลำบากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครถ้าไม่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ก็คงจะอาจจะยังไม่ทราบถึงความยากลำบากนี้นะครับยังไงก็ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ชมอยู่ในตอนนี้ทราบมาว่าทางบ้านที่ชมอยู่ในตอนนี้นะครับแฟนรายการของเราเนี่ยมีอยู่ไกลนะฮะบอกว่าโทรศัพท์มาจากเมืองเวียงจันทร์เลยทีเดียวนะรับชม พี ไฟว์ ที วี นะครับทุกพื้นที่เลยทีเดียวนะครับก็ช่องทางของการรับชมไม่ว่าจะเป็น ซี ยู Band เค ยู Band นะครับระบบที่ครอบคลุมพื้นที่ของประเทศไทยทั่วประเทศไทยหรือ ทั่วโลกนะครับก็รับชมกันได้ที่ พี ไฟว์ ที วี หรือจะเข้าไปชมใน เว็บเพจเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สไมล์ดีเจ ดอทเน็ต สแลช พี ไฟว์ สแลช นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ คออินเทอร์เน็ตนะฮะหรือคนที่ชอบเรื่องราวของ ไซเบอร์ต่างๆก็คงจะคุ้นเคยนะครับ แน่นอนครับในช่วงที่ผ่านมานั้นก็เป็นช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับในเรื่องราวของตั้งแต่ต่อเนื่องตั้งแต่วันปิยมหาราชนะครับแล้วก็วันออกพรรษา ในช่วงที่ ออกพรรษาเนี่ยเขาบอกว่ามีระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับที่ใน ชาวพุทธนะฮะพี่น้องชาวพุทธหรือพุทธศาสนิกชนนั้นก็จะมีเรื่องราวของกฐินนะครับก็ไปทอดกฐินกันกฐินคืออะไรเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับสักพักเราจะคุยกันนะครับก็มีจริงๆวันนี้ผมจะต้องอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยเชิญผมไปร่วมกิจกรรมที่จังหวัดกาญจนบุรีครับไปทอดกฐินเนื่องจากว่าติดภารกิจอยู่ที่นี่นะครับแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็พัก ทานข้าวอยู่นะฮะแล้วก็เปิด ทีวีดาวเทียมช่อง พี ไฟว์ เนี่ยแหละครับ ดูอยู่ในตอนนี้ครับยังไงก็ทักทายด้วยนะฮะแล้วก็คนไกลที่อยู่ ฝั่งโขงด้วยนะฮะ พี่ติ๋วนะฮะแล้วก็อีกหลายท่านที่รับชมผ่านทาง พี ไฟว์ นะครับหลายช่องทางครับที่ พี่น้องชาวไทยนั้น ติดต่อสื่อสารหรือก็รวมถึงหน่วยงานภาครัฐที่พยายามให้ความช่วยเหลือนะครับผมยังเชื่อว่ายังมีอีกหลายพื้นที่นะครับที่ความช่วยเหลือนั้นอาจจะเข้าไม่ถึงหรืออาจจะเข้าด้วยความยากลำบากนัก ช่องทางการที่จะให้ความช่วยเหลือนั้นไม่ว่าจะเป็นการใช้เรือท้องแบนนะครับการลุยน้ำไกลซึ่งก็แลรู้ว่าค่อนข้างจะลำบากนะฮะรถยนต์นี้ก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ ค่อนข้างจะลำบากมากทีเดียวปัญหาที่ตามมานะฮะโดยเฉพาะรถยนต์ที่ประสบปัญหาแช่น้ำเนี่ยนะครับก็มีปัญหาตามมาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสนิมนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะอันนี้ก็เห็นทราบมาว่าหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ให้ความช่วยเหลือก็มีบริษัทผู้ใจดีหลายบริษัทนะฮะที่บอกว่าอาจจะ อาสาที่จะมาตรวจซ่อมบำรุงในเรื่องของแบตเตอรี่ผมก็ยังพยายามนึกภาพอยู่นะฮะว่าจะทำยังไงเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องแช่น้ำอีกนานแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่านั่นคือปัญหาที่ อาจจะเป็นปัญหารองมานะครับปัญหาต้นๆเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินหยุกยาต่างๆนะครับปัญหาที่ตามมากับเรื่องของอุทกภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดทุกข์ใจแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของสุขภาพการขับถ่ายนะฮะถึงแม้ว่าจะมีหน่วยงานภาครัฐให้ความช่วยเหลือ บางจุดอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับยังไงก็ พี่น้องชาวไทยที่ชมอยู่ในตอนนี้ครับทาง พี ไฟว์ นะครับ ก็สามารถที่จะส่งความรู้สึกดีๆนะครับผ่านทางช่องทางของเราครับ สี่ สอง สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า กับเรื่องราวที่จะเป็นประโยชน์นะครับทุกพื้นที่เลยทีเดียวนี่ครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในสังคมไทยตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในหน้าหนังสือพิมพ์เช้านี้นะครับผมว่าเห็นแวบๆเหมือนกันครับก็ยังเป็นเรื่องราวของการรายงานเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอุทกภัยนะฮะแล้วก็มีการขยายตัวตั้งแต่เริ่มจุดเริ่มต้นนะฮะตั้งแต่ ที่จังหวัดนครราชสีมาก็ไล่ลงมาเรื่อยครับจนณตอนนี้ก็ลงสู่ภาคใต้นะครับแล้วก็ยังเจอมรสุมต่างๆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะใครที่ตามข่าวก็คงจะเห็นความทุกข์ยากอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะจังหวัดแห่งการท่องเที่ยวครับตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย หยุดไปเลยนะฮะ หมายถึงว่าเราต้อง หยุดไปเลยหมายถึงว่ามันความลำบากความยากเข็ญในเรื่องของการ เดินทางนั้นลำบากจริงๆครับและโดยเฉพาะ บางจังหวัดเนี่ยในเรื่องของการวางระบบผังเมืองนั้นอาจจะไม่สะดวกสบายของการที่จะเคลื่อนย้าย ผู้คนหรือการใช้รถยานพาหนะต่างๆในการที่จะเข้าไป ขนถ่ายหรืออาจจะส่งของไปให้ความช่วยเหลือนะครับยังไงก็เอาใจช่วยครับสำหรับพี่น้องชาวไทยที่ชมอยู่นะครับทุกพื้นที่นะครับชมผ่านทางเคเบิลทีวีนะฮะที่ชมอยู่ตามอพาร์ตเมนต์หรือจะเป็นโรงแรมก็ตามนะครับก็ที่นี่คือเรื่องราวที่จะช่วยกันสะท้อนแล้วก็จะช่วยกันให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวสักครู่เรากลับมาพูดคุยกันนะครับกับเรื่องราวต่อไปครับสักครู่กลับมาครับ
วิมานใยบัวฉันช่างกลัวเสียจริง
กลัวใหญ่จะเธอ
กลัวพี่เพลอทอดทิ้ง
พี่รักเจ้ายิ่งพี่จะทิ้งเจ้าชะไหนพี่จะทิ้งชะไหนนะเจ้าเอ๋ย
วิมานใยบัวฉันช่างกลัวสายขาด
สายอะไร
สายใยสวาสายรักที่ขาดหัวใจ ปากว่ารักก็มักไม่หมาย
อย่าแคลงใจรักใหม่แต่จริง
รักเล่นลวงล่อพอได้แอบอิงแล้วเธอก็ทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง จากไป
ปากว่ารักใจรักไม่สาง
ปากพี่พรางใจอ้างอะไร
ปากพี่รักใจรักปากจิต
ปากไม่คิดใจคิดห่างไกล
รักจริงยิ่งสิ่งใด รักเธอยิ่งกว่าใคร รักเธอตลอดไป ชั่วกา
ปากว่ารักก็มักไม่หมาย
อย่าแคลงใจรักใหม่แต่จริง
รักเล่นลวงล่อพอได้แอบอิงแล้วเธอก็ทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง จากไป
ปากว่ารักใจรักไม่สาง
ปากพี่พรางใจอ้างอะไร
ปากพี่รักใจรักปากจิต
ปากไม่คิดใจคิดห่างไกล
รักจริงยิ่งสิ่งใด รักเธอยิ่งกว่าใคร รักเธอตลอดไป ชั่วกาล นะเจ้าเอ๋ย
ขอบคุณ